ในการอธิบายชุดนี้เราจะมาดูกันครับว่า generative เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนโฉมการสื่อสารเรื่องความปลอดภัยในที่ทำงานของเราให้ดีขึ้นได้ยังไง
ลองนึกภาพตามนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยแล้วเนี่ย การต้องคิดหัวข้อ Safety Talk ใหม่ๆ ให้ทีมงานฟังทุกเช้า มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยนะ คือจะทำยังไงให้เนื้อหามันสดใหม่ ไม่น่าเบื่อ และดึงดูดใจได้ตลอด
คือปัญหาหลักๆ เลยก็คือการจะสร้างเนื้อหา การสื่อสารด้านความปลอดภัยให้มันดี มีประสิทธิภาพ แล้วต้องทำแบบนี้สม่ำเสมอทุกวันเนี่ย โห มันทั้งยากแล้วก็กินเวลาแบบสุดๆ ไปเลยครับ
แต่ถ้าเรามีผู้ช่วยคนใหม่ล่ะครับ ลองมอง generative เอ ไอ ไม่ใช่แค่เป็นเทคโนโลยีอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ แต่ให้มองว่ามันเป็นเหมือนคู่หู เป็นเพื่อนคู่คิด ที่พร้อมจะระดมสมองช่วยเราทำงานได้แบบทันทีทันใดเลย
ใช่แล้วครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อช่วยร่างเนื้อหาด้านความปลอดภัยที่คุณภาพสูงๆ แล้วก็ตรงจุดที่เราต้องการได้เลย ด้วยคำสั่งง่ายๆ แค่นั้นเอง โอเค งั้นเรามาลองดูตัวอย่างการใช้งานจริง ๆ กันเลยดีกว่าครับว่า จะทำได้ยังไงกับการสร้าง Safety Talk ในหัวข้อสุดคลาสสิกอย่างการทำงานบนที่สูง ทีนี้เคล็ดลับที่จะดึงพลังของ เอ ไอ ออกมาได้เต็มที่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือการป้อน prompt หรือคำสั่งที่ดีนั่นเอง ซึ่งมันก็มีองค์ประกอบสำคัญสำคัญอยู่ ห้า ส่วนนี่แหละครับ
และนี่แหละครับ คือหน้าตาของ prompt ที่สมบูรณ์แบบ เห็นไหมครับว่าเราบอก เอ ไอ ทุกอย่างเลย ตั้งแต่การกำหนดบทบาทให้มันเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ไปจนถึงรูปแบบและภาษาที่เราอยากได้
และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ปุ๊บปั๊บเลยครับ เอ ไอ ก็จะสร้างคำเกริ่นนำที่ตรงประเด็นขึ้นมาทันที เพื่อดึงความสนใจของทีมงานตั้งแต่แรกเลย
แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ เอ ไอ ไม่ได้แค่พูดลอยๆ นะครับ แต่มันยังสามารถดึงข้อมูลสถิติจริง ๆ เข้ามาใส่ได้ด้วยทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่จับต้องได้แล้วก็น่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลย
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ จากข้อมูลเนี่ยตัวเลขการเสียชีวิตในงานก่อสร้างมาจากการตกจากที่สูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์การเอาตัวเลขที่มันชัดเจนแบบนี้มาพูด มันกระแทกใจแล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนตระหนักได้ดีกว่าการพูดเตือนเฉยๆเยอะเลยครับ
จากนั้น เอ ไอ ก็จะ list มาให้เลยเป็นข้อๆครับ เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆ ทำตามได้จริง แล้วก็จำง่ายด้วย
แล้วก็จบได้สวยๆครับ ด้วยการสรุปที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้คนถามคำถามได้ด้วย เป็นการเช็คความเข้าใจไปในตัว
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ความสามารถของ เอ ไอ ไม่ได้หยุดอยู่แค่การสร้าง Safety Talk เรายังสามารถต่อยอดให้มันสร้างแบบทดสอบเพื่อทบทวนความรู้ได้ทันทีเลย
สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพกันจะๆเลยครับ จากวิธีเดิมๆที่การสร้างแบบทดสอบเป็นงานที่น่าเบื่อใช้เวลาเยอะ พอมี เอ ไอ เข้ามาช่วยปุ๊บ โอ้โห กลายเป็นเรื่องที่เร็วและมีประสิทธิภาพขึ้นมาทันที
มีข้อมูลบอกว่าการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยสามารถลดเวลาในการเตรียมแบบทดสอบไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าเวลาที่ประหยัดไปได้มหาศาลขนาดนั้น เราเอาไปใช้ดูแลความปลอดภัยในจุดอื่นที่สำคัญกว่าได้อีกตั้งเยอะ
อ่ะ นี่คือตัวอย่างคำถามที่ เอ ไอ ช่วยคิดขึ้นมาครับ เป็นการทดสอบความรู้เกี่ยวกับกฎข้อบังคับที่สำคัญมากๆครับ
เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้แค่บอกว่าข้อ B ถูกนะ แต่ยังอธิบายเหตุผลให้ด้วยว่าทำไม โดยอ้างอิงจากกฎกระทรวงเลย แบบนี้เนี่ยมันช่วยคนเรียนเข้าใจที่มาที่ไปแล้วก็จำได้แม่นขึ้นเยอะครับ
เอาละครับ พอเห็นภาพรวมกันแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเอาไปลองทำกันเองได้แล้ว ซึ่งนี่คือขั้นตอนการทำงานง่าย ๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลย
นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เป็นกระบวนการแค่ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำซ้ำได้ตลอด ไม่ว่าจะสร้างสื่อสารด้านความปลอดภัยรูปแบบไหนก็ตาม
ทีนี้ลองมาดูโจทย์ฝึกซ้อมกันบ้างครับ สมมุติว่าเราต้องทำเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุไฟฟ้าดูด เราก็สามารถใช้กระบวนการเดิมเนี่ยแหละครับ สั่งให้ เอ ไอ ช่วยสร้างได้ทั้ง Safety Talk และแบบทดสอบเลย มันก็เลยเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะครับว่าสำหรับอุบัติเหตุครั้งหน้าที่อาจจะเกิดขึ้น เราจะเอาเครื่องมืออย่าง เอ ไอ มาช่วยเตรียมความพร้อมเชิงรุก เพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยที่มันแข็งแรงกว่าเดิมได้อย่างไงบ้าง